น้องกรุงโซครับวันนี้น้องกรุงโซโทรเข้ามาอยากเชียร์ใครครับมีมาร์คกับภวินแต่ว่าภวินมี โอเค เหลือภวินจะเชียร์ใครดีกว่าหรือภวินกับมาร์ค
เหลือมาร์ค
เหลือมาร์คน้องภวินจะเชียร์ใครดีครับเอ้ย เหลือภวินเอ้ยเหลือมาร์คน้องกรุงโซจะเชียร์ใครดีครับเชียร์ใครดีเอ่ย
เชียร์ควินค่ะ
เชียร์ภวิน
เหลือมาร์คก็ต้องเหลือมาร์ค
พี่กล้องไหน น้องกรุงโซพี่บอกว่าเหลือมาร์คน้องภวินเชียร์ใคร
โอเคค่ะเชียร์มาร์คเชียร์มาร์ค
เชียร์กรุงโซนะเฮ้ย เหลื
เหลือมาร์ค
อมาร์คเพราะฉะนั้นน้องกรุงโซต้องเชียร์ภวินนะเอ้ยต้องเชียร์มาร์คนะ
ค่ะเชียร์มาร์ค
เชียร์มาร์คอ่ะงั้นไปฟังกันเลยครับกับเพลงเลือกได้ไหมจากซาซ่า เอาไม่อะเลือกไม่ได้ไงเพราะน้องกรุงโซเลือกไม่ได้เลยงั้นก็น้องกรุงโซเลือก
มาร์คเลือกมาร์ค
มาร์ค
เอาจริงๆใครเป็นคนคิดให้มาอยู่ด้วยกันอ่ะมันเลือกชื่อยากมากเลยรู้ตัวปะ
เอาจริง
มันยากเหรอ
ชื่อมัน
มันยากรู้เคยมีคนบอกป่ะว่ามันเรียกยากอ่ะ
ชื่อผมอะเรียกไม่ยากเท่าภูวินนะ
เออใช่
ผมกับภูวินเนี่ยเรียกสลับกันตลอด
เออเคยมีคนบอกป่ะเคยมีคนเรียกผิดใช่ปะ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
มีแต่คนเรียกผมกับภูวินสลับกัน
ที่หลังบอกว่ามีเพราะพี่ดูแย่อ่ะ
โอเคพี่
โอเคโอเคงั้นเล่นเกมกันดีกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวมาร์คกับภวินจะมาตีลูกแบตให้ลงห่วงบาสครับ60 วินะครับพี่ถือให้มา
ได้
พี่เหนื่อยเอาคนดู
เอามา
พี่ทำไม60 วินะครับถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ ไกลไปครับ ไม่ใกล้เคียงใกล้เคียงนิดนึง โอ้ยสู้ครับน้องกรุงโซ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เป็นกำลังใจให้นะครับน้องกรุงโซ โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยของรางวัลเป็นนี่เลยครับโทรศัพท์ของพี่ โอ้ย
เฮ้ยลงแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
พี่ว่าต้องทำให้ชน เป้าป่ะเออโอ้ยสอง
เฮ้ยสองอะไรนับไหมนับไหม
สามโอ้ยเก่งมากเก่งมากสามเก่งมากครับ
เฮ้ย
โอ้ย สามสาม
เฮ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องโลกเลยไม่ต้องโลกเลย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ต้องโลกอย่าโลกอย่าโลกช้าๆค่อยๆทำ สามแล้วใช่ไหม สามใกล้เคียงมากใกล้เคียงมาก
เฮ้ย
9 7 4 4 5
เราต้องเก็บหมดด้วยนะ
เออเก็บให้เก็บให้
ถ้าพร้อมแล้ว ถ้ามาพร้อมแล้ว เริ่มครับ สูสีหนึ่งหนึ่งหนึ่งทำได้เร็วมากครับมาแทนตีตื้นมาเลยแทนตีตื้นมาเลย1-5ครับและเป็น1-5เท่าเดิมในเวลาผ่านไปแป๊บเดียว1-5 1-5 1-5ครับ ไม่ต้องโลกเชื่อพี่ใจเย็นคนเราถ้ามันโลกมันทำอะไรไม่สำเร็จหรอก ค่อยๆหายใจเข้าพุทหายใจแล้วก็โท
โทรไปไหนพี่
ใกล้เคียงสูสีมากสูสีมากที่ 1-5
อ่า ใกล้เคียงใกล้เคียง
1-5 1-5 1-5ใกล้เคียงมากตอนนี้น้องกรุงโซขนลุกแล้วตอนเนี้ย เร็วๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
มองแป้นด้วยมองแป้นด้วย
กรุงโซอย่ายิ้มกรุงโซอย่ายิ้มกรุงโซอย่ามาทำเป็นดีใจนะตอนนี้ยังเร็วเกินไปนะยังเหลือเวลาอยู่ เอากรุงโซ
สาม
2 2 4กรุงโซ